แน่นอน เดี๋ยวเป็นป้อหลวงแล้ว
ป้อหลวง
คุณเนี่ย ปี้น้องด้วยกั๋น ลูกปี้ลูกน้องกั๋นหมด ขั้นตอนของอันนี้ก็คือแบบเนี้ย
ใส่เลย
เดี๋ยวเช็ด
เตาอบเลย
ขอไฟหื้อเต็มที่สุดอะครับ
ผมนึกว่าเป๋นแผ่นนั่นเองเนาะ แผ่นหินอ่อน เอานั้นนี่เนาะ ปกตินี่คือของฟัง
มันเป๋นหยังครับ
ตอนนี้จุดยาก ตอนนี้ก็จะไล่แก๊ส
นี่คืออย่างนี้ มีสแตมป์จื่อหมดแหละ อันนี้ต้อง
งานของเราเป็นงานปั้นนะครับ ปั้นมือแล้วก็ได้วัตถุดิบเช่นพวกดินอะไรต่างๆ ก็คือเป็นดินของพะเยาเลย ไปผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ความละเอียดของดินทำให้งานของเรามีคุณภาพนะครับ งานที่เราทำมีเยอะแยะมากมายเลยครับ หลายหลายอย่างมาก มีทั้งของใช้บนโต๊ะอาหาร งานประติมากรรม ของฝาก ของที่ระลึก แต่ที่สำคัญน่ะ พอเราใช้เคลือบหินแร่ เราต้องเผาไฟสูง ทำให้มันเกิดการบิดตัวระหว่างเผา ทำให้งานของเรามีการบิดเบี้ยวทุกชิ้น เป็นเอกลักษณ์ เป็นเสน่ห์ของเราคือทุกชิ้นเบี้ยว แล้วก็เบี้ยวไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เป็นงานชิ้นเดียวในโลก ตลาดที่สำคัญของเราก็คือเราวางจำหน่ายในที่เซ็นทรัล สิงห์ปาร์ค ไอคอนสยาม ส่งคิงพาวเวอร์ ส่งเลมอนฟาร์ม ส่งทั้งห้างหัวหินบลูพอร์ต ส่งที่สมุย แล้วก็อีกหลายๆ ที่นะครับ มีทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าขาจรที่เข้ามาตลอด แต่ที่สำคัญนะ งานของเราจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็ทำเป็นวิทยาทานสอนฟรีนะครับ สำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะเข้ามาฝึกและมาศึกษาเรียนรู้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจเฮือนปฏิมาอาร์ทแกลเลอรี่ เป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าเบอร์โทร 0819609859 และ 0828893106 ครับผม